สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นสูตรงวดต่องวดเลขเด็ดมาเลรู้ก่อนออกค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลัก10รางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 หลัก10รางวัลที่ 3 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 3 หลักร้อยรางวัลที่ 3 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 2 และหลักหน่วยรางวัลที่ 2 บวกหลัก10รางวัลที่ 2 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 27 คูณ 20 นะคะ เท่ากับ 5 4 0 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 ค่ะ 41 คูณ 98 ค่ะ เท่ากับ 4018 40 คูณ 21 ค่ะ เท่ากับ 840 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 เช่นเดียวกันค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 0 8 5 4 และ 1 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น 0 บวก 4 เท่ากับ 4 4 บวก 0 เท่ากับ 4 8 บวก 0 เท่ากับ 8 และ 1 บวก 8 เท่ากับ 9 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้นะคะจะได้เป็น 0540 4018 0840 0854 4489 0951 และ 9009 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ3รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 4489 0951 และ 9009 ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ด รู้ก่อนออกเลขเด็ดมาเลยสูตรงวดต่องวดในงวดที่ 6 ธันวาคม 2566 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 90 คูณ 9 เท่ากับ 810 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 44 คูณ 89 ค่ะ เท่ากับ 3916 9 คูณ 51 เท่ากับ 455 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 6 3 5 1 0 8 9 และ 4 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น1บวก0เท่ากับ1 5บวก9เท่ากับ14ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข4ค่ะ4บวก9เท่ากับ13ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข3ค่ะ และ6บวก1เท่ากับ7แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 0810 3916 0455 6351 0894 1437 และ 9377 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย